หลวงครับหลังจากที่มีเ,ออเออช้าเนี่ยก็คือมีคนจะมาออตั้งจะตั้งรุ่นหลวงพ่อเทสซิ่งที่มีรออถสปอร์ตอยู่ด้านหลังเหรียญนะครับอันนี้มีความผิดหรืออะไรยังไงบ้างคือมีทัศนะที่ไม่ตรงกันแนวทางพุทธศาสนาพุทธศาสนามุ่งหวังให้คนทุกให้ความเย็นคือนิพพานเนี่ย แต่นี้ไปสร้างเรื่องปัญหาที่มันเคยมีกันมาเครื่องรางของขรังแต่ก่อนก็จะสร้างเป็นพุทธลูปเป็นรูปพระอย่างสมเด็จอย่างอะไรเงี้ยไม่ได้มีเป็นรูปหลวงพ่อหลวงปู่อะไรกันมามากมายเหมือนสมัยปัจจุบันแต่สิ่งที่เพี้ยนออกมาเรื่อยๆคิดอะไรขึ้นมาได้เอาเต่ามาเป็นเครื่องรางของขรังบ้างก็มีเอาอะไรต่ออะไรที่คิดว่า แปลมันโลดผผโจนทยานเช่นเอาลถซิ่งยีห่ห้อนั้นยีห่ห้อนี้เอามาติดไว้หลังพุทธรูปหรือเครื่องรางของขังก็ต้องเรียกกันว่าเพี้ยนไปเรื่อยๆไอความคิดแบบนอกรูนอกทางเนี่ยมันจะเป็นเนื้อง,งอกงอกออกมาทำให้คนเนี่ยเฟืไ,ฟไปคนโดยเฉพาะศรัทธาไม่ถูกต้อง ไม่มีสติปัญญาก็จะเสียเงินเสียทองกับของพวกนี้ไปแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านี้เลยเพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าถ้าทำไปแล้วมันไม่มีประโยชน์ก็หยุดหยุเดเถอะทำอะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้ดีกว่าทำงานสงเคราะห์ศาส,าน,าสานาสงเคราะห์บ้างตํานธรรมที่เผยแพร่ดีๆงามๆช่วยกันทำดีกว่าอย่ามาส่งเสริมสิ่งที่ นอกลู่นอกทางทางศาสนาเลยเจริญพรถ้าถามว่าผิดไม่ผิดนะครับเราเตอนนี้แบ่งเนสองฝั่งเอาละฟังที่คิดว่าสนับสนุนให้สร้างก็ลองแทบทบทวนดูให้ดีนะส่วนฝ่ายที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปด่าทอมากมายเอาแค่ว่าเราไม่สนใจใครจะสร้างจะสร้างสร้างไปทำไปเราอยู่ร้อยลมเย็นเป็นสุขให้สบายไว้ก่อน ไม่ต้องไปเดือดร้อนถึงขั้นเกลยดชังตีโพยตีพายต่อว่าต่อขานด่าทอก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเอาเป็นว่าเรารู้อยู่วันนี้ไม่ถูกไม่ดีไม่มีสาระในแนวทางของมักผลนิพพานเป็นเรื่องของความต้องการเงินทองต้องการสร้างความขังความโด่งดังอย่างที่ว่าพระพุทธเจ้าเคยเขียนก่อนว่าบทใหม่ๆก็อยากดี พออยู่ไปไม่กี่ปีก็อยากดังใครห้ามก็ไม่ฟังเพราะอยากโดง่ง